ขอบคุณ FC ซื้อเครื่องดื่มมาฝากอีกแล้วครับ โอ้โห ขอบพระคุณมากครับ เย็นๆ ชื่นใจเลยครับ เดี๋ยวขอบคุณมากครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะครับ เดี๋ยวผมตักปลาหาปลาให้ครับ นู่นนู่นนู่นครับ นู่นนู่น ปลาหมอ ปลาหมอตาลเยอะนะครับ เดี๋ยวก็เดินเก็บนู่นได้นะ ได้หลายตัวเหมือนกันครับ นี่นี่นี่ นี่ฮะ ได้ปลาขาวด้วยนะครับ ปลาขาวนี่มัน ผมตักขึ้นมา มันจะลง ผมเอาจีสับไว้นะครับ นี่คอขาดเลย แต่ตัวใหญ่ครับ สดๆ เลยครับเนี่ย โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลยครับ ปลาขาวนะครับ ปลาขาวครับ โน่น FC ได้ปลาไปผัดแล้วครับ ขอบคุณมากครับสำหรับเครื่องดื่ม เพื่อนๆ ครับ เช้านี่มารถแต่เช้าเลย นู่นๆ เห็นเป็ดไหม เป็ดใครหลงมาเนี่ย นู่น เพื่อนๆ เห็นเป็ดไหม เป็ดตัวหนึ่งน่ะ อยู่ข้างคลองของใครเขาเนี่ย แสดงว่ามันบินมาแน่เลย เดี๋ยวเราลงไปดูดิว่ามันจะหนีไหม มานี่ ตัวอ้วนซะด้วยดิ ยังไม่หนีเลย เฮ้ย บ้านอยู่ไหน ฮะ นี่ไม่ยอมหนีด้วยเพื่อนๆ มา มา โอ้ บินไปแล้ว มาจากไหน บินหนีไปนู่นแล้ว <laughs> ไปนู่น โอ้ ไปลงไหนนู่น